คุณลิต้าคะ อาหารทั้งหมดนี้เหลือแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ขอได้ไหมคะ วันนี้แม่มีอาหารแล้วก็มีเค้กมาให้ลูกด้วยนะ
โอ้ มีเค้กด้วย
หนูต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะที่มาร่วมฉลองวันเกิดกับหนูทุกปีเลยอะ
อืม
ตั้งแต่พ่อกับแม่ของหนูเสียไปก็มีแต่คุณลุงคนเดียวที่เป็นญาติที่เหลืออยู่ หนูรักคุณลุงมากเลยค่ะ
ลุงก็ต้องมาสิเพราะลุงมีหลานอยู่คนเดียวเนี่ย และอีกอย่างลูกของลุงเนี่ยหลายๆคนเขาก็แต่งงานแต่งการออกบ้านออกเรือนไปหมดแล้วก็เหลือแต่หนูได้แหละที่ยังไม่มีครอบครัว เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย ลุงก็เป็นห่วงนะ ไหม
อาหารอร่อยไหมคะ
อืมอร่อย ขอบใจจ้ะ แม่บ้านคนใหม่เหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
เอาแล้ว เอามาจากไหนเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่า
อืม หนูก็ไม่ค่อยรู้นะคะแต่เพื่อนแนะนำมาอีกทีนะคะ
อืม อ่า
ก็น่าจะไว้ใจได้นะคะ
อ๋อ แน่นะ
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ลุงเป็นห่วงอะ แล้วอยู่คนเดียวด้วย แล้วรู้จักก็ชื่ออะไรอะ
หนูยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
อ้าว
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูโทรเช็คกับเพื่อนอีกทีแล้วกันนะคะ
อ่าลองดูลองดู
ถ้าคุณลุงเป็นห่วง
ฮัลโหลแกว่าไง
แกพอดีฉันมีอะไรจะถามหน่อยอะแม่บ้านคนใหม่ที่แกแนะนำมาเขาไว้ใจได้หรือเปล่า แกพอจะรู้ประวัติเขาไหมอะ
ไว้ใจได้สิแก ฉันน่ะไม่แนะนำคนมั่วซั่วไปให้แกหรอกนะ เขาอะเคยเป็นถึงผู้จัดการร้านดู indy คาเฟ่เลยนะแก แต่เห็นว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างก็เลยไม่ได้ทำงานที่นั่นต่อน่ะ ตอนนี้ว่างงานอยู่ ฉันน่ะก็เลยแนะนำไปให้แกน่ะ ทำไมเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าเปล่าแกไม่มีปัญหาอะไรหรอกเอองั้นขอบใจมากนะ แค่นี้แหละ
ได้เลย ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
ขอบใจจ้า
ยังไงลูกเห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เพื่อนหนูบอกว่าเขาไว้ใจได้นะคะเห็นบอกว่าเคยเป็นผู้จัดการที่ร้านดู indy คาเฟ่นะคะ
ดู indy คาเฟ่เหรอ เออ ร้านนี้เพื่อนลุงก็เป็นเจ้าของเนี่ย เออยังไงเดี๋ยวลุงจะสืบทางเพื่อนลุงอีกทีก็แล้วกันว่าเขาทำงานเป็นยังไงน่าไว้ใจได้หรือเปล่านะ
ขอบคุณมากนะคะ
เออ นี่ งั้นเดี๋ยวลุงกลับก่อนดีกว่านะพอดีลุงมีธุระอยู่
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเดินไปส่งนะคะ
เออ จ้า
พี่แม่บ้านคะ
คะ
เดี๋ยวฝากเก็บจานตรงนี้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะคุณลุง เชิญทางนี้เลยค่ะ
อาหารดีๆทั้งนั้นเลย วันเกิดคุณลิต้าเกิดวันเดียวกับลูกเราเลยนี่
พี่แม่บ้านคะ
ค่ะคุณลิต้า
ยังไม่ได้ถามพี่เลยค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ชื่อแนนค่ะ
อ๋อพี่แนนงั้นต้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ต้าได้ยินเพื่อนบอกว่าพี่เคยเป็นผู้จัดการร้านอาหารที่ดู indy คาเฟ่มาก่อนแล้วทำไมถึงมาสมัครเป็นแม่บ้านนะคะ
คือ
ว่ายังไงคะ
เออคือ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่สะดวกตอบก็ไม่เป็นไร งั้นฝากพี่ทำความสะอาดจานพวกนี้แล้วก็กลับบ้านได้เลยนะคะวันนี้ไม่มีอะไรละ ว่าแต่บ้านพี่อยู่แถวไหนอะคะ
อยู่ท้ายซอยเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ อืมอ๋องั้นเดี๋ยวฝากพี่แนนเก็บอาหารที่เหลือพวกนี้แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาไปให้หมาจรจัดแถวท้ายซอยหน่อยนะคะ มันน่าจะอยู่ทางผ่านบ้านพี่พอดีอะค่ะ
คุณลิต้าคะ อาหารทั้งหมดนี้เหลือแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้น พี่ขอได้ไหมคะ
เอา ได้ค่ะตามใจพี่เลยค่ะจะเอาไปทำอะไรก็เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะงั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาถาดมาเก็บจานก่อนนะคะ
ค่ะ จะเอาเศษอาหารเหลือไปทำอะไรเนี่ย แปลก
สวัสดีแนน
สวัสดีชวินสวัสดีดิว
แหม ไม่เจอกันนานเลย ชีวิตเธอดู ตกต่ำลงเยอะเลยนะ
ก็ไม่ตกต่ำขนาดนั้นนะฉันก็เป็นแม่บ้านอะอีกอย่างเจ้าของบ้านเขาก็ใจดีกับฉันด้วย
แม่บ้านนั่นแหละตกต่ำ
คืออะไรอะ
โอ๊ยอีโง่เขาหลอกด่าขนาดนี้ยังไม่รู้เรื่องอีกรำคาญ
หลอกด่าหมายความว่าไงอะ
นี่แกไม่รู้จริงๆหรอว่าที่รักของฉันนี่แหละเป็นคนวางแผนจัดการให้แกโดนไล่ออกจากงาน
ก็ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
เอา อันนี้คือโง่จริงๆหรืออะไรอ่ะ ก็เพราะว่าฉันน่ะอยากจะเอาเมียฉันเข้ามาทำงานตอนสมัยเธอเป็นผู้จัดการร้านน่ะ เมียฉันน่ะมาสมัครงานตั้งหลายรอบเธอก็ไม่รับนี่เป็นอะไรนักหนากับเมียฉันฮะ
ใช่เป็นอะไรนักหนาฉันไปสมัครกี่รอบกี่รอบก็ไม่รับทำไมแค่ฉันมีประวัติลักขโมยเล็กๆน้อยๆแค่เนี่ยก็ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไงทำไมไม่รับอ่ะ โถเอ้ยไม่รู้จักให้โอกาสคน
อืมจริง
นี่เป็นฝีมือพวกแกจริงเหรอเนี่ย
อ่ะก็ใช่อะสิจริงๆแล้วเนี่ยนะเป็นแผนของฉันกับเมียฉันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แผนนะคืออะไรรู้ไหมวันนั้นจำได้ไหมวันที่เงินร้านมันหายไปอะ รู้ไหมว่ามันหายไปไหนตอนนั้นเนี่ยนะลูกค้าเอาตังค่าอาหารเนี่ยวางไว้บนโต๊ะฉันนี่ก็เป็นผู้หวังดีเก็บเงินและเอาเข้ากระเป๋าตัวเองพอเจ้าของร้านมาถามว่าเงินมันหายไปไหนฉันก็บอกว่าเป็นเพราะนางแนนมันเป็นคนเอาเงินไปเพราะว่ามันกำลังลำบากแม่มันไม่สบายมันก็เลยเอาเงินไปหาหมอพาแม่มันไปหาหมอ แล้ววันนั้นเนี่ยนะเจ้าของร้านก็โมโหมากเขาเลยไล่แกออกไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฉันเนี่ยเป็นคนไปเป่าหูเจ้าของร้านพุยบอกให้เจ้าของร้านเนี่ยไปบอกกับทุกๆร้านเลยว่าถ้าคนอย่างแกไปสมัครงานเนี่ยนะอย่าไปรับแกเพราะคนอย่างแกมันเป็นภัยต่อสังคมแกไม่สังเกตเลยเหรอว่าแกไปสมัครงานที่ร้านไหนเขาก็ไม่รับจนกระทั่งแกต้องมาเป็นแม่บ้านต๊อกต่อยกระจอกงอกง่อยแบบนี้อ่ะ
นี่มันเป็นฝีมือของพวกแกเองเหรอ ชั่วจริงๆเลย
เอ้า
แต่ก็ช่างเหอะฉันจะถือว่าฉันทำบุญทำทานก็แล้วกันนะ ขอตัว
เดี๋ยว มานี่
ตบฉันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็อยากจะตบอ่ะไปสมัครงานกี่ทีกี่ทีก็ไม่รับหมั่นไส้ ก็ต้องตบสั่งสอนอย่างนี้แหละ
ใช่คนอย่างแกมันไม่ให้โอกาสเมียฉันสมน้ำหน้าที่โดนตบ
อีที่รักคะนี่มันเศษอาหารนี่คะ
อุ้ย กินเศษผักแบบนี้เป็นวัวเหรอจ๊ะ
อุ้ยน่าจะควายนะคะ
เอามาแบบนี้เลยนะ
เอาไปสิ
อุ้ย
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 อุ้ยตายแล้วที่รักค่ะพอดีแบบมันเมื่อยมือมากเลยอะค่ะสงสั้ยว่าไม่ได้รับประทานอาหารเช้าเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าไหมคะที่รัก
โอ ไปไปกินโจ๊กหมูกัน
หมูกระจกได้ไหมคะ
กระแทกมันกระแทกมันกระแทกมัน
แม่กลับมาแล้วลูก
แม่กลับมาแล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้ อยู่กับคุณยายดื้อหรือเปล่า
ไม่ครับ หนูเป็นเด็กดีครับ หนูทั้งช่วยคุณยาย ล้างจาน ตากผ้า ถูบ้านเลยนะครับ
เก่งมากลูก ภูดิต วันนี้เป็นวันอะไรภูดิตจำได้ไหม
อืมนั่นอะไรเหรอครับ
วันเกิดหนูไงล่ะครับ
อ๋อ จริงด้วย
วันนี้แม่มีอาหารแล้วก็มีเค้กมาให้ลูกด้วยนะ
โอ้ มีเค้กด้วย
แต่มันอาจจะเละๆหน่อยนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับ
งั้นภูดิตไปเตรียมจานมาลูกไปเราจะได้แกะอาหารกัน
ครับ
แม่เป็นไงบ้างจ๊ะ วันนี้ภูดิตดื้อกับแม่ไหม
อืมมันไม่ดื้อหรอกมันเลี้ยงง่าย ผู้ดิดนะมันเป็นเด็กดี ว่าแต่หนูเถอะ ไปทำงานเป็นแม่บ้านวันแรกเป็นยังไงลูก ลำบากมากไหม เจ้านายดีไหมลูกนะ
ก็ต้องปรับตัวนิดหน่อยอะจ๊ะแม่ แม่จ๊ะ ฉันเหนื่อยอะจ๊ะ ฉันไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย จากเป็นผู้จัดการร้านอาหาร ก็ต้องกลายมาเป็นแม่บ้าน ไปหางานทำที่ไหนก็ไม่มีใครรับ โดนเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง กว่าจะหางานทำตอนนี้ได้ก็ตั้งหลายเดือน ทำให้แม่กับลูก ต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้อีกอะ ฉันนี่มันเป็นลูกที่แย่ เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลยนะจ๊ะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิลูก ชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้หรอกมันไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราสักวันหนึ่งอะ ที่ถึงทำอยู่ทุกวันเดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วอย่าไปยึดติดกับอดีตปล่อยมันผ่านไป ทำเริ่มต้นวันใหม่ให้มันดี แค่ทำแถวนี้ก็ดีแล้วลูก อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไปลูก เริ่มต้นใหม่นะลูกนะ
จ้ะแม่ แม่ว่าเรามาแกะอาหารกันนะลูกมา
ครับ
แม่ช่วยแกะนะ
อืมดูสิ
มาช่วยแม่แกะดีกว่า ก่อนที่เราจะกินอาหารกันแม่ว่าเรามาเป่าเค้กกันก่อนดีไหม
โอ้ยมีเค้กด้วย
มา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ๋อ เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้นี่เอง จริงเหรอคะคุณลุง
จริงสิก็อย่างที่ลุงเล่าให้หลานฟังเลยแหละ
แบบนี้ก็ดีสิคะ
อืม
คุณลิต้าคะนี่อาหารที่คุณลิต้าให้แนนเตรียมนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ถ้างานพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวสิคะพี่แนน อาหารพวกนี้พี่แนนเอากลับไปทานกับครอบครัวได้เลยนะคะต้าสั่งมาให้พี่แนนโดยเฉพาะเลยค่ะ
คืออะไรอะคะ
พี่แนนคะแม่พี่ก็แก่แล้วลูกพี่ก็กำลังจะโตพี่จะปล่อยให้ครอบครัวทานเศษอาหารเหลือๆแบบเมื่อวานได้ยังไงคะ
คุณลิต้ารู้ด้วยเหรอคะ
รู้สิคะแล้วต้าก็รู้ด้วยว่าที่พี่มาทำงานเป็นแม่บ้านที่เนี่ยเพราะพี่โดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานเก่าแล้วก็ทำให้ตกงานหางานที่ไหนไม่ได้อะค่ะ แล้วก็ต้ามีอะไรจะบอกด้วยนะคะ คุณลุงคะ
ลุงรู้เรื่องของหนูแนนเนี่ยจากต้าเขาแล้ว พอดีว่าคุณโอลานที่ร้านดู indy คาเฟ่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับลุง ลุงก็เลยเอาเรื่องที่หนูแนนโดนกลั่นแกล้งเนี่ย ไปบอกคุณโอลานเพราะว่าลุงอะรู้จักคุณโอลานที่เป็นเจ้าของดูอินดี้เขา ตอนนี้ คุณโอลานก็เลยเรียกสองคนนี้มาจัดการ ตอนนี้สองคนเนี่ยก็ได้รับผลกรรมของเขาไปแล้วล่ะ นี่ลุงจะให้ดูนะ
ผมรู้แล้วนะว่าคุณสองคนน่ะเป็นคนวางแผนทำให้แนนเขาตกงานใช่ไหม
เอ่อคุณคุณโอลานเจ้าของเอ่อเจ้าของร้านอาหารครับคือเราเราสองคนขอโทษครับคือ
เออเราเราสองคนไม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นเหรอคุณสองคนเนี่ยมันแย่จริงเลยนะแล้วผมยังรู้อีกนะว่าเมื่อวานคุณสองคนเนี่ยไปดักทำร้ายร่างกายเขาที่กลางทางด้วยใช่ไหม คอยดูนะผมจะจัดการคุณสองคนขั้นเด็ดขาดคุณป๋องครับถ่ายวิดีโอไว้แล้วใช่ไหมครับ
ได้กำลังถ่ายอยู่ครับ
ดีนะครับ
คุณคุณโอลานคุณโอลานอย่าอย่าอย่าไล่เราออกเลยนะครับถ้าถ้าถ้าไล่เราออกแล้วเราสองคนจะมีงานทำที่ไหนอะครับ
ผมอยากไงผมก็จะไล่คุณออก และที่สำคัญนะผมจะให้ตำรวจจับคุณสองคนด้วย
เออคุณโอลานคะ
ที่รักตำรวจจะจับ ไม่อยู่แล้วเว้ยไปแล้ว
<laughs>
คุณโอรานก็ยังฝากขอโทษหนูแนนด้วยนะที่เข้าใจผิด แล้วก็ยังบอกว่าถ้าหนูแนนเนี่ยอยากจะกลับไปทำงานที่ดู indy คาเฟ่เนี่ยเขาก็ยินดีต้อนรับ
จริงเหรอคะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ
แล้วคุณลิต้า
ไม่เป็นไรนะคะพี่แนน ต้าเคารพการตัดสินใจของพี่แนนค่ะ พี่แนนคะ เรื่องที่มันผ่านไปแล้วอะเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ ต้าเชื่อนะคะว่าพี่แนนอะเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์ วันหนึ่งสิ่งดีๆอะมันจะกลับมาหาพี่แนนเองค่ะ แล้ววันนั้นมันก็มาถึงแล้วด้วย เอาเป็นว่าพี่แนนยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ค่ะ ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็เอาข้าวเนี่ยไปทานกับที่บ้านก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้ารู้นะคะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของลูกพี่แนน นี่ ต้าก็เลยเตรียมเค้กก้อนใหญ่ไว้ให้ รับรองว่าอร่อย อย่าปล่อยให้น้องกินเค้กเหลือๆแบบนั้นอีกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เออคือ
ไม่เป็นไรนะคะพี่แนน ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณมากนะคะคุณลิต้า ลูกพี่ต้องดีใจมากๆเลยแน่เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าจ้ะโชคดีนะ
ชีวิตคนเราก็แบบนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอน มีขึ้นก็ต้องมีลง ขอแค่เราคิดดีทำดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด รับรองว่าวันหนึ่งสิ่งดีๆก็จะตามมาเอง